สวัสดีครับ ตอนบ่ายของวันนี้ผมจะอยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาเที่ยวชมหาดแห่ ธาตุพนมนะครับ ก็จะอยู่ตรงด้านนู้นนะฮะ หาดแห่ ธาตุพนมนะครับ ตรงจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็เอ่อจะเป็นศาลาริมแม่น้ำโขงนะฮะ ก็จะเป็นศาลาปูน แล้วก็จะเป็นเหล็กดัดนะฮะเดี๋ยวผมให้ชมศาลาแห่งนี้ก่อน เป็นศาลาปูนเหล็กดัดนะฮะ งั้นเดี๋ยวผมก็จะพารีวิวเที่ยวชมก่อนละกันนะฮะ เริ่มต้นตั้งแต่พาชมบรรยากาศริมแม่น้ำโขงนะฮะ ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งประเทศไทยนะฮะ Amphoe That Phanom จังหวัดนครพนมนะฮะ ฝั่งตรงข้ามก็แน่นอนนะครับ ก็จะต้องเป็นฝั่งประเทศลาวนะฮะ งั้นเดี๋ยวมาชมฝั่งไทยหน่อยละกันนะฮะ ตรงที่ผมกำลังถ่ายวิดีโอตรงจุดนี้นะฮะ ก็จะเป็นเรือนะฮะ จะเป็นเรือขนาดเล็ก เป็นเรือหาปลาของประชาชนในพื้นที่นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาชมตรงหาดแห่ ธาตุพนมหน่อยนะฮะ ตรงที่ผมกำลังถ่ายวิดีโออยู่ตรงนี้นะฮะ งั้นเดี๋ยวซูมเข้าไปหน่อย นี่ครับ หาดแห่ ธาตุพนมนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมก็เตรียมตัวบรรยายนะฮะ ก่อนอื่นผมต้องขอโทษก่อนละกันนะฮะ ก็เมื่อกี้ผมอาจจะออกเสียงผิดนะฮะ จากหาดแห่เป็นหาดแห่นะครับ ก็สำหรับหาดแห่นี่คือเป็นเกาะกลางแม่น้ำที่อยู่บริเวณบ้านน้ำก่ำใต้ อำเภอธาตุพนมนะครับ ก็จะแวดล้อมไปด้วยทิวทัศน์ที่สวยงามของสองฝั่งบ้านเรือนริมฝั่งโขงนะฮะ งั้นมาดูอาคารบ้านเรือนริมฝั่งโขงหน่อยนะฮะ พาชมอาคารบ้านเรือนนะฮะ ก็จะมีถนนหนทางนะฮะ ริมฝั่งแม่น้ำโขง อ่า เดี๋ยวชมอาคารบ้านเรือนไปก่อน หาดแห่แห่งนี้นะฮะ ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งนะครับ ก็ในช่วงฤดูแล้งนะฮะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนิยมมาเล่นน้ำกัน แล้วก็มาพักผ่อนที่นี่กันเป็นจำนวนมากนะครับ รวมถึงมีร้านอาหารที่ปรุงอาหารจากปลาน้ำโขงสดๆด้วยนะครับ แล้วก็สถานที่แห่งนี้ก็ยังเป็นสถานที่จัดงานสงกรานต์ของชาวบ้านที่นี่เป็นประจำทุกปีนะครับ วันนี้ผมก็ขอรีวิวพาท่องเที่ยวหาดแห่ Amphoe That Phanom จังหวัดนครพนมเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ